Here comes the music.
What?
Nope.
กราบซิโอมมีผม War Cat Soldiers นะผมวันนี้กันในเกม World of Tanks Blitz นะผมวันนี้ ก็จะมารีวิวรถถังนะผมใช่ผม ซึ่งไม่ใช่ผมซึ่งผมจะไม่ได้มารีวิวทางด้านของไทย68คันนี้นะเพราะว่า ไม่ใช่คันนี้แน่นอนนะผมซึ่งอย่าสงสัยว่าผมทำไมว่าผมเพิ่งกำลังปั้นญี่ปุ่นเนาะ ก็กำลังปั้นญี่ปุ่นนะผมซึ่ง <laughs> คงไม่ได้อัดยาเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยอธิบายโอเคผมวันนี้ผมจะมาอัดรถถังแล้วรีวิวรถถังคันใหม่ที่ผมได้มาที่ไม่ใช่ไทย68แต่เป็น Smasher ครับผมโอ้ย Smasher นะผม KV2 รุ่นอัปเกรดนะผมโอ้โห ซึ่งก็งดงามผมรู้สึกว่ามันเท่มาก เป็นรถถังHeavy Tank ประเทศไม่มีนะผมเป็นประเทศของ Wargaming โดยตรงเนาะ เป็นรถถัง tier 7นะผมต้นแบบก็คือ KV2 ผมแบบใช้ป้อมแบบไอ้ป้อมเริ่มต้นนะผมปืนขนาด152เป็นรถถัง tier 7เนาะ และเป็นรถถังสะสม ซึ่งผมได้รับจากการเปิดกล่องนะผมซึ่งผมก็ได้อีกคันนึงก็คือ Tiger อีกคันนึงก็คือ Tiger คันนี้นะผมที่ได้จากการเปิดกล่องนะ ก็ดีเหมือนกันนะผม ซึ่งทั้งสองคันนี้เป็นรถถังสะสมนะแล้วก็ผมมีถังทองอีกคันนึงคือคันนี้อีกคันนึงที่เพิ่งได้มานะผม สุ่มมาเหมือนกันนะ ก็ถือว่าคุ้มนะผมสำหรับการหานะผม อะไรเนี่ยอ๋อเปิดนี่ ซึ่ง วันนี้ผมจะมารีวิวหน้าของ Smasher ซึ่งดูดิผมไม่ได้เล่นมันเลยนะผมเพราะว่าเป็นถังที่แบบเพิ่งได้มาไม่เพิ่งได้มานานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เล่นเนาะ โอเคก่อนจะเริ่มเล่นเนาะผมจะพาคุณไปดูว่าผมได้มันมาจากตรงไหนนะ ผมได้มาจากตรงร้านค้าผมก็คือจากการสุ่มกล่องนะผมเนี่ยพวกกล่องตู้ยักษ์สินค้าหรือตรงนี้นะผมเนี่ยไอตัวนี้แบบจุดเดิมเลยพวกเนี้ยกล่องลึกลับกล่องดำไอ้กล่องลึกลับสีม่วงหรือว่ากล่องแบบพวกกล่องอะไอ้พวกกล่องผมมีโอกาสได้หมดเลยมีโอกาสได้หมดเลยเนี่ยเช่นกล่องเนี้ยผม เป็นต้นนะ ซึ่งไหนๆก็มาละผมมีอยู่ 1,500 พอดีเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะผม ไปจัดเลยกลับไปเริ่มเกมสุ่มกันก่อน ต่อได้ไปแล้วผม ฟืบพุ่มทองฟรับฟรับทองร้อยก่อน โอเคเปิดกันไปเปิดกันใน โกดังเนาะ ไป นี่นะผม ไปกันเลย ฟับ ฟืบฟืบเดี๋ยวขยะเข้าสู่อิสระฟับ น่าจะเกลือรอบนี้ผมว่า ฟืบ ฟืบฟืบโอ้โห ฟืบ ฟืบ ฟืบฟืบโอเคเกลือ <laughs> โอเคเนาะส่วนก็คือเกลือผมรอบนี้เกลือนะผมได้ทองมากลับมาเท่าไหร่600โอ้โหหายไปเยอะมาก เดี๋ยวสุ่มเก็บเดี๋ยวผมเก็บทองสุ่มเพิ่ม ได้ไหมอ๋อ โอเคเดี๋ยวจะหาของมาเพิ่มเพื่อเอากล่องนะสุ่มกล่องเพื่อเลยเอากล่องนี้ไปขั้น2ซึ่งการสุ่มกล่องนะผมมันจะมีโอกาสได้ตัวของพิมพ์เขียวรถถังหรือประกาศนียบัตรรถถังเนาะ คืออันนี้นะผมตัวนี้นะ ประกาศนียบัตรลึกลับนะผมซึ่งมันมีโอกาสสุ่มได้รถถังทุกประเภทนะผมซึ่งนี้ผมสุ่มได้ Smasher ในนี้เนาะกับ Tiger เห็นไหม ซึ่งผมอีกที่นึงที่ผมสุ่มก็คือผมซื้อกล่องตรงนี้มาด้วยนะผมกล่องราคา 1,500 ตรงนี้นะนี่อีกกล่องเดียวคือกล่องนี้เหมือนกันนะที่สุ่มได้เหมือนกัน ความก้าวหน้าไปยังรางวัลอ๋อโอเค ตามนี้นะผมมา Smasher นะผมเป็นรถถังที่ไม่มีข้อมูลนะเพราะว่ามันคือ KV2 เอาง่ายๆก็คือมันคือรถถังที่แบบ คนสร้างเกมหรือว่าผู้พัฒนาทาง Wargaming เขาสร้างขึ้นมาเองเนาะก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นกับมันกันนะผม สิ่งแรกในการจะเล่นผมต้องมาอัพมันก่อนนะ ทุกอย่างมันน่าจะเหมือน KV2 แล้วมั้งไม่เคยเล่นมันนะ เอาโหลดเร็วแล้วกันเนาะโหลดกี่วิเนี่ย15 วิปฏิโท โหลดนาชิบเป่งเลย อัพค่ามองหน่อยแล้วกันเนาะโอเค แล้วก็กระสุนเนาะเอากระสุน APCR ไปด้วยสัก10 นัด แล้วก็ HE 10 นัดโอเค โอเคตามนี้นะ ลายพรางไม่มีเนาะเพราะว่ามาใส่ไม่ได้ผมใส่ได้แค่ของตกแต่งก็คือพวกปืนหรือตุ๊กตาหิมะซึ่งผมคงไม่ใส่หรอกเพราะว่าผมคงจะไม่เล่นมันเยอะหรอกเพราะว่า ผมเล็งเอาไว้ให้มันเป็นทุนนะผมก็คือผมจะขายมันนะผมใช่ผมจะขายมันนะ ที่ผมที่จะขายเพราะผมจะขายแล้วไปสุ่มต่อนะเผื่อจะได้รถถังที่ดีกว่านี้นะเห็นไหมมันขายได้ 2,500 เนาะ2,000 ทองเนาะซึ่งถ้ากู้มันก็ต้องใช้ประมาณ 2,500 เพื่อกู้คืนนะ ก็ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่แหละซึ่งผมก็สามารถกู้คืนได้หลายคันอยู่ผมขายไปเยอะมากนะเห็นไหม ผมขายไปเยอะมากแรกเนี่ยเห็นไหมผมจะมีความจริงผมจะรีวิวอีก2คันก็คือนี่ผม tier 7รถถังกลางผมกับ tier 4นะผมเอ้ย tier 6ป่ะหรือ tier 6 tier 6ผมจัฟฟี่นะผมสองคันเนี้ยตอนแรกกะจะเอามารีวิวแต่ว่าขายไปแล้วเพราะว่าผมอยากได้เอาตังค์ไปลงทุน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาลงทุนต่อนะผมคือจะขาย Smasher แล้วเอามาลงทุนต่อแล้วแหละ ประมาณนั้นนะผม ส่วน Tiger ผมอาจจะไม่ขายนะว่า Tiger สำหรับผมว่าเป็นรถถังที่เล่นสนุกดีสำหรับ Smasher ผมว่าน่าจะเหมือนกับ KV2 แล้วมั้งน่าจะเล่นยากๆเหมือน KV2 ที่ผมบ่นๆไปโอเคไปเริ่มกันเลย เอามาเล่นในโหมดบอสเนาะกดโซโล่นะผม เอ้ยเดี๋ยวไปนึงลืมเอาของออก ไม่ทันละ จะเอาไอ้ตัวเร่งออกนะเพราะว่าผมเพิ่งไปเล่นข้างของไอ้ไทย68มานะผมของญี่ปุ่นเนาะเราจะปั้นเอา tier 10ผมรู้สึกว่า เอาชิปบอสได้เหรอ โหเริ่มมาเป็นบอสเลยนะผมโอ้โหของดีจัดเอาของออกกันไปได้หรือไง ดาว ใส่ก็ใส่วะ เดี๋ยวเป้าหน่อยดิ โอ้ไม่แย่นะ Smasher เหรอผมต้องลองดูนะผมเล่นหรือเปล่าผมไม่เคยเล่นมันเลยนะ อยู่ในโหมดนี้โหลดเหลือแค่7 วินะถือว่าใช้ได้เราไม่แย่ไม่แย่ รถสวยด้วยนะ KV2 นะผมว่า ใครหลายคนที่ชอบสหภาพโซเวียตหรือชอบ KV2 คงจะชอบมันมากนะผมแต่ผม ไม่มีมันเนาะเพราะไอ้ผมไม่มีผมว่าผมแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นมันเท่าไหร่ ด้วยความที่มันเป็นรถถังโซเวียตอะปืนมันไม่แม่นผมเกลียดมากเพราะปืนไม่แม่นเนี่ย แต่เห็นคนคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์เนี่ยเห็นคนบอกอยู่ใน Discord ว่าเป็นรถถังที่เกราะหนามากนะผม ปืนขาดไป เชี่ย โหลดเร็วอยู่ถ้าเป็น เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ ทำไมกันทำไมไม่โดนเมื่อกี้ ผมไม่อยากขึ้นไปเลือกเกินไปเพราะว่าผมไม่มี support ในพวกฮิวมาช่วยฮิวผมอะ ไม่มีหมอนี่ว่าแถวนี้ไม่มีหมอนะผมอันตรายนะออกไปเล่นแบบนี้อันตรายมากถ้าไม่มีหมอ ไม่เข้า โอ้แต่น่าเชื่อ ผมอาจจะเล่นมันไม่เป็นก็ได้ใครไปรู้เนาะ <laughs> แต่กล่องมันหนามากเลยอ่ะ อุ้ย1,100ว้าว เหี้ยคุณแรงจัดเลยว้าวได้เป็นพ่อเป็นบอสนี่แหละ หุยบอกเลยตะกี้มีจุกตะกี้มีจุกบอกเลยตะกี้มีจุก <laughs> มีจุกมีจุกมีจุกยาวแบบซีดอะแบบเลยอะ โอ้โห สมแล้วจะเป็นปืนเหมือน KV2 นะผมคือมันต้องหบถูกจริงๆนะ ถึงจะยิงได้นะถ้าไม่หบคือยิงมันจะยิงไม่โดนนะ ขอเนาะคุณคือ KV2 รุ่นอัปเกรดที่มีเกราะดีขึ้น แล้วพอเจอ tier สูงกว่าคือยิงใครไม่เข้าเลย นี่ขนาดป้อมข้างนะผมต้องใช้ลูกพองยัดเอาเนี้ย KV5 เนี่ย เข้า โอ้ย โอ้โหลงดินเบลอ เบลอผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยสำหรับ Smasher เล่นโคตรยากเลยอะ เล่นยากมากเลย Smasher แต่ผมว่ามันเล่นทางที่เล่นยากเกินไปวะผมไม่ค่อย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชินกับพวกรถถังโซเวียตเท่าไหร่นะผม คือผมสามารถตีไว้ให้มันเป็นแบบพวกถังโซเวียตได้เลยเพราะว่ามันแบบมันคือโซเวียตนั่นแหละที่ป้อมมันดีขึ้น เกราะมันดีขึ้นแล้วปืนแรงขึ้น แต่ในทางแต่ความเป็นจริงมันก็โซเวียตไปดีแล้วแหละอันเนี้ย ก็หุบช้าซะด้วยนะว่าผม อัปเกรดมันก่อน คือต้องจอดนิ่งยิงเลยอ่ะโอ้ยอย่าขยับเยอะไอ้สัตว์ ดู จะขึ้นหน้าก็ขึ้นไม่ได้อ่ะไม่มีหมออ่ะหมออยู่ไหนอ่ะหมอ ไม่มีใครมีสุ่มได้หมอเลยเหรอมีอยู่หลังคนนึง ผมคิดว่าบุกไปไม่น่ามีใครตามวะ เอ้ยแต่ผมจะลองดูแล้วกัน ไม่ลองก็ไม่รู้ป่ะ เอา HE มา HE รอเลย ผมขับไปข้างล่างมันแล้วผมจะกดระเบิดนะ เบ้อ ไม่เหมาะจริงๆว่ะผมว่าผมไม่เหมาะกับรถถังนี้จริงๆผมน่าไปเล่นญี่ปุ่นเดิมดีแล้ว ระเบิด400เราไปโฮดูดโน่ โอ้ ดูด โอ้ดูดกูเก่งเนาะโอ้โห โหกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าผมเฮ้ย ต้องเปิดสโคปยิงอย่างเดียวเลยเหรอยังไงเนี่ยครับเมื่อกี้ยิงไปเมื่อกี้มัน ไม่โดน แบบจูหน้าเลยอะแต่ไม่โดน เฮ้ยแปลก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 ผมว่ารู้สึกเรื่องแปลกๆแล้วผมรู้สึกว่าแปลกๆแล้วทำไมตะกี้ผมยิงไปมันไม่โดนKV5 What เป็นบ่อยมากเลยผมเจอแบบนี้เยอะมากเลยเนี่ยยิงอยู่แล้วแบบกระสุนไม่โดนอะ อะไรวะเนี่ย What สำหรับผมว่าผมไม่เหมาะกับ Smasher จริงๆใครอยากได้ก็ไปสุ่มหาดูนะเพราะผมเผื่อออกเผื่อมันจะออกเหมือนผมนะ ซึ่งส่วนตัวผมว่าผมไปแบบผมว่าผมไปเอาคันมันขายเอาไปลงทุนต่อน่าจะดีกว่าผมว่า <laughs> ไม่ค่อยคุ้มว่ะผมรู้สึกว่าผมไม่เก่งผมไม่ค่อยเก่งกับมันเลยรถมันยากไปหน่อย แต่ damage มันดีนะผมรู้สึกว่า damage มันดีมากเลยดู damage มันดี damage มันตอนนั้นมันแรงมากนะผม แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบมันที่มันต้องเล็งนานอ่ะ คือผมเป็นคนที่แบบอยากยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยอ่ะซึ่งผมจะเหมาะกับญี่ปุ่นกว่า ญี่ปุ่นไอ้อย่างเช่นแบบไทย68นะผมมันจะค่อนข้าง ปืนจะค่อนข้างคุมดีนะผมซึ่งผมชอบมันมากนะผมมันเล่นสนุกมาก โห1,000โคตรเจ็บอ่ะเจ็บมากเมื่อกี้มันเจ็บมากแต่มันแรงนะมันแรงนะแต่มันโหลดนานอ่ะโหลด7คืนนี้ผมเป็นบอสนะมันเลยโหลดเร็ว แรงนะมันแรงนะผมว่ามันแรงอยู่แต่ว่าเล่นยากไปหน่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เล่นยากไป
ข้าศึกถูกทำลายหาเป้าหมายให้เราด้วย
แล้วผมไม่มีหมอส่วนตัวเลยอะ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว อะไรอ่ะไม่โดนอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่โดนเฉยเลย
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ไม่โดนหัวดูดไม่หัวดูดเสีย จังหวะที่มันดูดด้วยแหละ โอ้โหผมเกลียดมากเลยอ่ะ แถวนี้ไม่มีหมอเลยเหรอ คุณหมอครับคุณหมอผมต้องการหมอด่วน รับไป ไม่โดนอีกแล้ว เล่นยากชิบหายเลย no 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 โคตรยากเลยครับ โอ้ยแม่ง
เราตอกฝาโลงมันแน่
โอ้จะเทียสูงกว่าแน่เลยว่ะโอ้
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
โหโอ้โห โอ้ โอ้
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วแทนที่ได้เลย
ให้กูได้เดินบ้างเถอะ
ข้าศึกถูกยิง
1,000 แรงมาก ตำรวจไม่ได้หรอกใจหมดทุกครั้งครับ โอ้ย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 
รถถังกำลังจะระเบิด
ยากสัตว์ เล่นโคตรยากเลย Smasher เบลอมากเลยผมเบลอ Smasher ยากมาก เดี๋ยว ถ้ามีอนาคตถ้ามีตังค์จริงๆเดี๋ยวอนาคตค่อยกู้กับมันกลับมากับมันคืนมาแล้วกันเนาะ ไปะ งั้นได้เวลาจุดจบของ Smasher ผมจะได้เอาไปลงทุนต่อนะ ดูดิเขาอยู่ในนี้ใช้เงินกู้ทั้งหมด 2,500 ใช่ไหม2,500 จริงด้วยนะผม โอเคมันอยู่ 3,000 เนาะ ซึ่ง ไอ้กล่องทางด้านของกล่องตัวไอ้กล่องตัวเนี้ยมันจะสุ่มได้ทุกๆ1วันนะ เฮ้ยแต่มีไอ้เหี้ย กล่องเหรอ กล่อง 3,000 ลด 33% เอาเปล่าเอาเปล่า แต่5กล่อง2วันจะคุ้มกว่าเราจะได้1กล่องฟรีด้วย ช่างมันแล้วกันจัดเลย <laughs> ถาดกันตลาด ไอ้ขี้ถาดกันตลาด <laughs> ไปแล้วได้มาละ ซื้อยังเอาไม่ซื้อนี่หว่าเอาไหนอะกล่อง เอากูซื้อไปแล้วไม่เข้าตัวเอาวัด ขายหมดแล้ว เอ้า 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 เอ้าอะไรอะงง What is that? มันยังผมยังไม่ทันซื้อเลย เอ้า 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 อะไรวะเกม โอเคช่างมันแล้วกันเรามาสุ่มกล่องนี้ดีกว่า กล่องดำเนาะได้หมดกี่กล่องได้3กล่องนะ คุ้มหรือเปล่าวะเนี่ยโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 5% นะสำหรับ3กล่องดำ ลองดูแล้วกันเนาะ จัดเลยนะผม โอเคจัดไป ฟึบทอง ป๊อปป๊อปป๊อปไม่ออกนะต่อนะผม ฟึบ ป๊อปดำฟึบฟึบฟึบขยะไปเดิมต่อฟึบ ฟึบฟึบฟึบโอเคขยะไปไม่ต้องสุ่มละ เฮ้ยแต่สุ่มอีกรอบนึงนี่นะไอ้กล่องนี้ไอ้ข้างล่างจะได้อะไรวะ แป๊บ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  ได้พันทองเนาะโอ้พันทอง ก็ถือว่าได้กำเอ๊ะเท่าทุนนะถ้าได้พันทองมาก็ไม่เท่าทุนนั่นก็ สุ่มต่อเลยนะผมเอาทองคืนเนาะจะทันทองคืนนะผมไปหาเก็บต่ออีก500ทองเอาเองนะ ไปจัดต่อเลยนะผม ฟึบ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 ไม่พันทองมา จากไอ้นี้ไงข้างล่างไง ไม่น่าเอารถไม่น่าเอารถจริงแล้ว โอเคไม่เอารถเนาะโอเคไม่เป็นไรไม่เอารถก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียส เพราะว่าได้คูณ3มาก็แต่ผมก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่าผมจะเอามาปั่นรถต่อเนาะ คันนี้ก่อนเลย โอเค ใช่เลย ซึ่งกันได้คูณ4มาผมจะมาบ้านคันนี้ต่อเนาะ ของญี่ปุ่นเนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่ ได้คูณ4มา6ใบก็เกมใช้ได้นะผมเดี๋ยวเอามาพับปั้นคันนี้ต่อ เรียกผมสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ผมสำหรับ Smasher เนาะซึ่งขอผ่านจริงๆนะผมใครอยากได้ก็ไปสุ่มหากันเอาเองนะซึ่งผมก็ เอามาขายเรียบร้อยผมไม่ใช้นะเพราะว่าเล่นไม่เป็นจริงๆนะผมขอโทษจริงๆสำหรับการเล่นโง่ๆของ Smasher เนาะโอเคผม ไปครับ เย่เอาเป็นทำละเอาไปพันหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวข้างของไทเกอร์กันนะผม ความจริงลืมบอกเลยว่าวันนี้ทำไมผมไม่อัดคลิปเมื่อวานไม่อัดคลิปเลยแต่นั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอธิบายในคลิปเอาใต้คลิปเอา <laughs>